สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะ พามาดู การตัดต่อคลิปวีดีโอโดยแอป inshot นะฮะแอปฟรี ดีสุดยอดนะครับ เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ก็เข้าไปในวิดีโอก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ดูว่าวิดีโออันเก่าอันไหนที่เราค้างไว้เราไม่เอา ถ้าเราไม่เอาเราจะลบทิ้งก็ได้นะครับแต่เช็คก่อนนะครับเช็คก่อน อ๋อ อันนี้เป็นวิดีโอ ที่เราทำไปแล้วนะฮะเราไม่ใช้นะฮะถอยหลังกลับไปแล้วแล้วก็แตะอีกถอยอีกทีนึง นะฮะ แล้วก็แตะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกที่ ลบนี่นะฮะ ถังขยะลบปั๊บเรียบร้อยหายไปแล้วนะฮะส่วนอีกสองคลิปข้างล่างนี่เราเราเอาไว้ก่อนเพราะเราจะเอาไว้เป็นต้นเป็นแม่แบบเราก็โอเคไว้นะครับทีนี้เราจะทำคลิปใหม่ วันนี้เราจะลุยคลิปใหม่กันนะฮะคลิปใหม่ปั๊บแตะเข้าไป ครับ แตะเสร็จปั๊บเรียบร้อยคลิปใหม่ เป็นคลิปดอกไม้ก็แล้วกันนะครับที่เราจะทำครับ อ่าพอได้คลิปดอกไม้มาปั๊บเราลองดูนะฮะ เราลอง play ดูนะครับลอง play ดูอ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าเราลอง play ดูนะครับตรงนี้นะครับ เผื่อเผื่อ เผื่อลืมอ่ะย้ำอีกทีนั้นปุ่ม play นะครับ พอ play เสร็จแล้วถ้าเราเราดูไปแล้วเราจะหยุดแล้วก็ stop ตรงนี้นะครับ pause อ่า pause ไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มันจะสังเกตว่ามันจะมีเบอร์เบอร์ไหมเนี่ยเราเอาเลื่อนไปเริ่มต้นใหม่นะฮะอ่าลืมไปเริ่มต้นใหม่ เลื่อนไปทางขวานะครับมาที่จุดเริ่มต้นอ่าแล้ว play ใหม่ อ้าวมันทำไมมัน เราจะจับภาพดอกไม้ทำไมมันมีรากมีโคนมา เห็นไหมครับ คลิปเราเนี่ยมันมีมันมีจุดที่เราไม่ต้องการ วันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับ อี พี ที่สามนี้นะครับแนะนำ เพื่อนๆแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่บังเอิญเข้ามานะครับหรือจะตั้งใจเข้ามาก็ก็ขอบคุณมากนะครับก็จะแนะนำว่าถ้าคลิปที่มีบางส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราถ่ายมาคลิปเดียวยาวเลยแต่ว่ามันมีจุดนี้ฮะมันจะวูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะตัดทิ้งทำยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำกับวิธีการตัดนะครับสองคลิปที่แล้วเนี่ยเราเป็นการต่อเอาคลิปเล็กๆๆๆมาต่อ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 กันแล้วก็บันทึกให้มันเป็นวิดีโอเรื่องเดียวนะครับเป็นคลิปยาว นะที่เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เริ่มต้นจนจบทีนี้ถ้าคลิปของเรามันมีส่วนที่วูบวาบวูบวาบเบลอมั่งอะไรมั่งบางทีลืมกด stop เห็นหัวแม่เท้าโผล่เข้ามามั่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องตัดมันออก ก็ ส่วนที่จะต้องใช้ตัดก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย นะฮะก็คือไอคอนรูปกรรไกรนี่เลยจะเป็นการตัดนะครับ ตัดคลิปออกในส่วนที่เราไม่ต้องการนะฮะ ก็ ให้พวกเราแตะเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านครับถ้าจะตัดคลิปนะครับแตะตรงนี้เลย แตะปั๊บมันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้ให้เราสังเกตไอ้ตัวกลางนี้นะฮะ เส้นสีขาวตรงกลางเนี่ยจะมันจะเป็น จะเป็นเส้นที่วิดีโอวิ่งไปนะฮะตอนนี้มันมันวิ่งมาได้กลางคลิปแล้วเพราะคลิปเราอันนี้มันจะมี ความยาวแค่สามนาทีเห็นไหมครับ ความยาวแค่สามนาทีนี่ก็มาได้หนึ่งนาทีครึ่งเราจะต้องดูใหม่เลยเริ่มต้นเลยแล้วก็นิ้วแตะนะครับแตะที่ที่แถบขาวนะครับแล้วก็ลากไป ลากไปซ้ายสุดเลยจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ play ตรงนี้นะครับ play ตรงนี้ นะสั่ง play ใหม่อีกทีนึงดูที่เราจะตัดแค่ตรงไหนหัวหัวหัวคลิปเนี่ยไม่เอาแล้วหนึ่งที่เนี่ยแล้วก็เบลอด้วยเบลอด้วยนะฮะเนี่ยเบลอด้วยเห็นไหมครับ นะดอกไม้ก็เบลอด้วย อ่าเนี่ยเราจะตัดแค่ไหนเดี๋ยวเราจะต้องเลือกดูนะฮะเบลอเพราะมันโยกใช่ไหมครับกล้องมันก็โฟกัสไม่ถนัด น่ะแล้วก็วนมาเห็นหัวแม่เท้าอีกแล้วเห็นไหมครับแล้วก็ขึ้นไปที่ดอกไม้อีก นะเราจะตัดแค่ไหนนะฮะวิธีการตัดนะครับมันจะมีเนี่ยฮะตัดขอบ นะครับเราจะดูอันแรกเลยนะครับตัดขอบนะครับตัดขอบเนี่ย ก็ เอานิ้วแตะที่ปุ่มนี้เลยนะครับ แตะที่จุดตรงนี้มีตัดขอบจากด้านซ้ายนะฮะขอบด้านหน้ากับขอบด้านท้าย ขอบซ้ายขอบขวานะพูดง่ายๆนะครับขอบซ้ายขอบขวาตัดหน้าหรือตัดหลังขอบซ้ายก็คือตัดหน้าคลิปขอบขวาก็คือตัดท้ายคลิปนะครับอันนี้เราตัดตัดหน้าคลิปก่อนครับเนี่ยหน้าคลิปเราจะตัดแค่ไหนเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้เลยมาแล้วเลยมาแล้วเอาถอยหลังไปถอยหลังไปเราจะตัดแค่ไหนวิธีการถ้าตัดให้เป๊ะเลยก็คือ เราจะต้องดูเวลาตรงนี้นะครับดูเวลาว่าคลิปวิ่งไปเนี่ยมันถึงถึงเวลากี่นาทีที่เราจะเอาออกนะฮะอ่ะเพลย์ใหม่นะครับเพลย์ใหม่ อยู่นะครับตรงนี้เอาออกนะครับเอาออกเอาออกสองวิแล้วนะครับ สามวิกว่าแล้วนี่ก็ยังเบอร์เบอร์อยู่นะฮะ เนี่ยยังเบอร์เบอร์อยู่ไม่ได้เรื่องนี่เราจะเอาออกนะครับ เราจะเอาออก นี่นะครับ ปืดปืดปืดอ่าเนี่ยตรงนี้เรายังออกอยู่อ่าเอาลงมาเห็นหัวแม่เท้าอีกยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเอาออกเลยอ่าเอาออกแค่นี้นะครับประมาณยี่สิบเอ็ดวินะฮะ ยี่สิบเอ็ดวิเราจำไว้นะครับ เปิดเลย เราก็จะเอานิ้วแตะที่จุดซ้ายนะครับ ปุ่มซ้ายนะฮะหรือด้านหัวคลิปนะไปยี่สิบเอ็ดวินาทีลากไปทางขวานะครับ แล้วก็ดู ดูเวลาด้วยนะครับเวลามันจะขึ้นอยู่ที่ขอบซ้ายใช่ไหมฮะปล่อยพอปล่อยมือครับมันจะวิ่งเข้ากลางนะครับ พอเราแตะปั๊บมันจะไปเลื่อนไปอยู่ซ้ายนะฮะเลื่อนไปที่ยี่สิบเอ็ดนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด เก้า ยี่สิบเอายี่สิบเอ็ดนะครับอีกนิดนึงอีกนึงอ่ะพอแล้วพอแล้ว สมมติว่าเราเราจะเริ่มแค่ยี่สิบเอ็ดตรงนี้ อ่ะปล่อยมือเลยครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้เท่ากับว่าตอนนี้เราตัดทิ้งไปข้างหน้าไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะฮะนี่นี่นะฮะ ส่วนนี้คือตัดทิ้งไปนอกกรอบสีเขียว นั่นคือส่วนที่ตัดทิ้ง เราตัดทิ้งไปยี่สิบเอ็ดวินาทีนี่นะฮะ ตัดไปยี่สิบเอ็ดวินาที นะครับโอเคครับถ้าเราตัดแค่นี้ใช้ได้เลยเราก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูก นี่นะเครื่องหมายถูกนี่นะครับแตะปั๊บมันก็จะกลับไปที่ ไทม์ไลน์ของของวิดีโอเหมือนเดิมซึ่งมันเป็นกรอบสีขาวนี่ไม่เป็นไรครับเราก็แตะ ที่ว่างๆทีก็หายไป นะฮะ นี่นะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่ง ถ้าเอาเราเข้าไปนี้ไปก่อนนะเข้านี้ให้ให้หมดก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่าวิธีการนอกนอกกรรไกรเอาเข้ากรรไกรก่อนนะครับ เข้ากรรไกรทีนี้ อันนี้คือวิธีการตัดขอบขอบหน้าถ้าขอบท้ายล่ะ ขอบท้ายตัดไหมเราเราก็ลองดูนะครับกดกด play ก่อนครับกด play แล้วก็ลากมาใกล้ๆท้าย แล้วลอง play ดูช่วงท้ายมีตัดไหม อ้าวมีนะครับนี่เห็นไหมฮะลืมอีกแล้วลืมกด stop เห็นไหมครับ เราบันทึกวิดีโอแล้วมีอย่างเงี้ยมีประจำเลยลืมกด stop แล้วก็เราก็ เราก็เอาเอามือลงใช่ไหมฮะโทรศัพท์มันก็ก้มลงอีกทีนี้มันก็ถ่ายหัวแม่เท้าถ่ายถนนถ่ายอะไรไปเรื่อย เราจะตัดท้ายนะครับตัดท้ายจะเริ่มตัดจากตรงไหน นะฮะเราลองดูนะครับ แต่ปั๊บ play แล้วนะฮะเราก็ลองลองลองเลื่อนดูที่เริ่มตัดจากตรงไหนนาทีที่เท่าไหร่นะฮะ ดูเวลาตรงนี้นะครับเราจะเริ่มตัดจากนาทีที่เท่าไหร่นะครับ ปั๊บ ดูเวลานะฮะสองห้าศูนย์แล้วนะครับ สองห้าหนึ่งสองห้าสองสองห้าสามสองห้าสี่ สองห้าห้าสองห้าหกอ่าสองห้าหกครับเราจะตัดที่สองห้าหกครับโอเค stop เลย วิธีการก็คือเราก็เอานิ้วแตะที่ จุดสีเขียวด้านขวานะครับก็คือท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาที่อะไรนะสองห้าหกใช่ไหมครับ ลากเข้ามานี่สามนะฮะเหลือห้าเก้าสองห้าเก้าสองห้าแปดสองห้าเจ็ด สองห้าหก อ่าประมาณนี้ สองห้าห้าจุดสองเอาไปเข้ามาไกลไปนิดนึงเอาสองห้าหก เอออย่างนี้เออ สองห้าหกมันมันอยู่ที่สองสามห้าละ อ๋อถูกแล้วนะครับ ตรงนี้คือเวลาที่เขาแจ้งว่าคลิปที่หลังจากเราตัดแล้วเนี่ยคลิปของเราจะเหลือเวลาแค่สอง สองนาทีสามสิบห้าจุดเจ็ดวินะครับ นะฮะจุดสุดท้ายก็คือนาทีที่ สองห้าหก นะครับ นาทีที่สองห้าหกนะฮะ โอเคนะครับเรา พอแล้วนะฮะพอใจแล้วตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อยโอเค นะครับเราก็แตะที่เครื่องหมายถูกปั๊บเข้าไป แตะที่ว่างทีหนึ่งโอเคครับเรียบร้อยครับ นะฮะคลิปเราก็ถูกตัดหัวไปแล้วนะฮะที่มันวูบวาบวูบวาบอะไรเนี่ยฮะถ่ายโคนต้นถ่ายพื้นดินอะไรมานะฮะถูกตัดเรียบร้อยแล้ว สบายใจได้แล้วนะครับคลิปเราสวยแล้วอ่าข้างในยังมีอีก เอาข้างในก็มีอีกครับข้างในมีอีกทำไงฮะตัดหัวตัดท้ายไปแล้วถ้าตัดข้างในเอาคลิกที่ แตะที่รูปกรรไกรเหมือนเดิมนะครับ แตะรูปกรรไกรปั๊บทีนี้ตัดตรงกลางเนี่ย ตัดตรงกลางเนี่ยเราจะต้องไปแยกคลิปแล้วละครับตัดหั่นคลิปเราเป็นท่อนๆนะฮะหั่นคลิปเราเป็นท่อนๆนะครับ เอาใช้อันท้ายนะครับหั่นคลิปเราเป็นท่อนๆนี่นะครับ นี่ หั่นคลิปเป็นท่อนๆหั่นคลิปเป็นท่อนๆนี่ก็แตะที่ split นะครับ split แตะเลยปั๊บเข้าไปเห็นไหมฮะแถบสีแถบสีขาวมันจะวิ่งไปอยู่ใต้คำว่า split นะครับ split ก็คือแยกทีนี้เราจะแยกคลิปเราตรงไหน เราก็ ต้องดูไอ้แถบทีนี้เมื่อกี้เป็นขีดขาวใช่ไหมฮะอันนี้จะมีขีดสีเขียวแล้วมีจุดให้เราเลือก เราจะเลื่อนจุดนี้ไปตรงบริเวณที่เราต้องการที่จะตัดแบ่งนะฮะ วิธีก็คือเราจะต้อง play ก่อนนะครับ play ก่อน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวครับเลื่อนไปให้สุดสายให้เอ่อให้หัวคลิปเลยนะครับ ให้หัวคลิปเลยแล้วก็ พอได้หัวคลิปเราก็ play ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตรงไหนดูนาทีนะครับดูนาทีฮะนาทีมันวิ่งไปนี่นะครับ ดูนาทีครับเราจะตัดนาทีที่ไรเก้าสิบสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดนะครับเราจะตัดที่นาทีที่สิบเอ็ดนะครับ stop เลย ตัดที่สิบเอ็ดวินาทีแล้วก็ไปนะครับเลื่อนแถบเขียวไป ให้อยู่ที่สิบเอ็ดวินาที แล้วก็ดูรูปประกอบข้างบนด้วยนะอ่ะ สิบเอ็ดจุดสาม เนี่ยโอเคใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ สิบเอ็ดจุดสาม นี่ใช้ได้เราตัดเลยนะวิธีการพอเราเอาแถบเขียวไปวางไว้ที่ อ่าแถบเขียวมีวางไว้ที่ตรงเวลาที่เราดูไว้ว่าเราจะตัดตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ แล้วก็เราก็จะติ๊กที่เครื่องหมายถูกอันนี้เลย นะฮะแต่ปั๊บวิดีโอเราคลิปวีดีโอเราจะถูกตัดเป็นสองคลิปแล้วนะครับ นี่ดูเห็นไหมครับ จากคลิปเดียวที่เราถ่ายมาจะถูกตัดเป็นสองคลิป คลิปแรกเป็นสิบเอ็ดวินะครับสิบเอ็ดวิเนี่ยเราดูได้เลยสิบเอ็ดวิ นะฮะสิบเอ็ดวิเนี่ยนะครับถ้านี่แตะเข้าไปนะฮะเรามีสิบเอ็ดวิปั๊บ สิบเอ็ดวิของคลิปแรกส่วนส่วนแรกที่เราตัดแบ่งออกไปเนี่ย ชัวร์แล้วเห็นไหมครับ เล่นมานะฮะ test ไปจนจบแล้วนะครับ test จนจบแล้วนะ ปั๊บโอเค มันกำลังจะวิ่งลงไปข้างล่างเลยแล้วเราก็ตัดแต่ถ้าเกิดวิ่งลงไปข้างล่างแล้วตัดเนี่ย ตรงเนี้ยมันยัง เราว่ามันไม่น่าจะให้วิ่งไปข้างล่างนะ ดูนะปุ๊ดเนี่ย เราเอาให้เข้ามาอีกสักหน่อยได้ไหมได้นะครับเราก็จะแตะที่ ตอนนี้มันจะอยู่ที่ตัดขอบใช่ไหมฮะเราก็แตะที่อันนี้อันนี้คือการ ปรับตัดนะฮะปรับเพื่อตัดคลิปให้ละเอียดยิ่งขึ้นเมื่อกี้เราแบ่งเป็นสองคลิปนะฮะ ทีนี้คลิปแรกเนี่ยจุดจุดที่เราแบ่งเนี่ยเราว่าพอดีแล้วแต่พอเอามาเช็คแล้วเนี่ย มันเลยไปนิดนึงเราก็ไม่เป็นไรฮะเราไป ดันส่วนท้ายเข้านะครับแตะแล้วก็ดันส่วนท้ายเข้ามานิดนึง เข้าไปให้เหลือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ วินาทีเลย นี่ นะฮะแล้วเราลองเช็คดูนะครับ เราลองเช็คดู เนี่ยที่มันวิ่งไปเนี่ยนะฮะถ้ามันไม่ทันใจเราเราเอานิ้วลากเลยปื๊ดเอานิ้วแตะแล้วลากไปให้มันใกล้ๆท้าย เพื่อจะได้เทสเร็วขึ้นโอเคใช่ไหมครับดีขึ้นหน่อยหนึ่ง ถ้าเราจะเอาเข้าอีกก็ได้นะครับจะเอาเข้าอีกก็ได้คือไม่ไม่ไม่ให้เห็นที่ฉากที่กล้องมันแพนขวาออกไปนะฮะ ไม่เอาเลยเราก็เอาเข้ามาอีกได้นะครับ แตะที่จุดสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไป จาก สิบเอ็ดจุดศูนย์ ก็จะเหลือ สิบจุดแปด สิบจุดเจ็ด สิบจุดห้า แล้วกันอ่าเอาที่ สิบจุดห้า นะครับปั๊บ สิบจุดห้า ปล่อยเลย ถ้าเราพอใจก็ตกลงเลยปั๊บ นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยคลิปเราถูกแยกออกเป็นสอง นะฮะ อ้าว test อีกทีเข้ากันไกล test อีกทีหนึ่งสวยยัง อ่านี่คือการตัดนะครับสองคลิปสองอีของคลิปแรก อี พี หนึ่ง อี พี สองนี่เป็นการต่อนะฮะ อี พี สามของเราจะ ตัดแล้วครับถ้าคลิปเรามีส่วนที่เราไม่ต้องการเราจะตัดนะฮะ เสร็จแล้วพอตัดแล้วเราก็มาปรับแต่งนะฮะปรับแต่งให้คลิปเราส่วนที่ไม่ต้องการนะเอาออกทิ้งให้หมดโอเคแล้วนะครับช่วงที่หนึ่งนี่โอเคแล้วได้สิบ เท่าไหร่สิบเท่าไหร่วิเมื่อกี้เนี่ย สิบวิพอดีทีนี้มาดูส่วนที่สองเนี่ยยังมีอะไรที่มันบกพร่องอีกไหม เข้ากันไกลนะครับเทสส่วนที่สอง นี่ บูบวาบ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  นี่นะฮะบูบวาบ อ้าวอ้าวอ้าวอ่านิ่งแล้วนิ่งแล้วนะครับเอาใหม่เอาใหม่สิลืมดูไปว่ามันนิ่งตรงไหนเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงครับ นิ่งตรงนาทีที่ไรสองสามวิสี่วิ ห้าวิอ่าเอาเอาวิที่ห้านะครับวิที่ห้า เราจะลองเราก็ตัดขอบมาวิที่ห้าได้ หรือจะใช้ตัดอันกลาง ตัดอันกลางก็เลยก็ได้นะครับคัดทิ้งเลยลองดูซิว่าการคัดจะเป็นยังไง อ่าการคัดจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้ง นะฮะแต่ว่าในกรณีที่อย่างนี้หมายความว่ามันจะมีบริเวณที่เสียหายอยู่อยู่บริเวณเดียวบริเวณที่เราไม่ต้องการน่ะจะมีแค่ช่วงเดียวช่วงไหนก็ได้ แต่ถ้าในกรณีที่คลิปเราเนี่ย เนี่ยมันมีช่วงเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกใช่ไหมฮะเราลองดูแวะดูให้จบก่อนนะครับว่า เนี่ยช่วงแรกนี่เราไม่เอาแล้วหนึ่งช่วงแล้ว เนี่ยดูต่อไปว่าคลิปเรามีช่วงไหนที่เราไม่ต้องการอีกถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งเนี่ย การใช้คัดอันกลางเนี่ยไม่เหมาะแล้วนะครับ อันกลางนี่ไม่เหมาะแล้วอันกลางนี่มันได้แค่ ตัดเจาะเอาตรงกลางทิ้งไป นะเจาะตรงกลางทิ้งไปแล้วเอาหัวกระท้ายเนี่ยเข้ามาชนกัน ที่เขาเรียกว่าคัดชนนะฮะ คัดชนเลยอันเนี้ย แต่การคัดชนเนี่ยมันตรงกลางมีอันเดียวถ้าเราตรงกลางมันมีมากกว่าหนึ่งเนี่ยมันจะคัดชนลำบาก อ่าต้องใช้วิธี split ตัดแยกออกนะฮะ อ่ะเนี่ยฮะไอ้ไอ้ตัวนี้ก็มีอีกเนี่ยมันไม่มีดอกไม้เลยเนี่ยมันก็จะลากไปมีแต่ต้นไม้เราจะเอาแค่ดอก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 มาต่อกันเงี้ยไอ้ที่มันเนี่ยที่แพนไปมีแต่กิ่งไม้อะไรไม้ เนี่ยลงไปที่พื้นมั่งอะไรมั่งที่โคนมั่งเราไม่เอา มันจะมีหลายช่วงใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ เราย้อนไปดูก่อนเลยมันมีหลายช่วงนี่เราใช้คัดไม่ได้แล้วนะครับเราคงต้องใช้ ตัดขอบ นะ ตัดขอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาใช้ split ทีหลังอ่ะตัดขอบอย่างนี้อ่าลากแถบขาวไปให้สุดเลย เมื่อกี้นาทีที่ไหร่จำไม่ได้แล้วเอาดูใหม่นะครับ วิที่เท่าไหร่ สองสาม สี่ห้าเอาวิที่ห้านะครับโอเคครับวิที่ห้าเราก็ถอยนี่มา เอานิ้วแตะที่ปุ่มสีเขียว หัวคลิปนะครับแล้วก็ลากไปห้าวิ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า ห้าเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วเอาห้าเอาแค่ห้า อ่ะประมาณนี้ห้าจุดสองนะครับโอเคเอาหก เนี่ยเวลาเรายกนิ้วเนี่ยบางทีนี่มันเลื่อนได้นะครับเอาใหม่ เอาแค่ห้า อ่า สี่จุดเก้า ก็น่าจะพอได้ไหมลองสิ โอเค สี่จุดเก้า ก็พอได้ครับก็โอเคนะครับอ่าสุดแปลว่าส่วนหัวนี่เราเรียบร้อยแล้วเราตัดช่วงที่ไม่ต้องการทิ้งไปแล้ว เราก็ test ไปนะครับ test ไป test คลิปไปอีกอ้าวว้าววูบวาบอีกแล้ววูบวาบตรงไหน วูบวาบตรงไหนคราวนี้ต้องใช้ split แยกแล้วนะครับต้องใช้ split แยกแล้วนี่เห็นไหมครับ ใช้ split แยกแล้วนี่เพราะว่ามันมาได้หน่อยเดียวเองก็เลื่อนแถบนี้ไป นะเดี๋ยวลอง test ก่อนว่าเอาแถบขาวไปก่อนแถบขาวไปให้สุดเลย อ้าว ไอ้ที่พอเราใช้ split ไปที่เราตัดขอบเมื่อกี้ก็หายไปด้วยเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยวูบวาบวูบวาบเนี่ยที่เราตัดขอบหายไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแยกก่อนแยกแยกไปอีกคลิปหนึ่ง นะนาทีที่เท่าไหร่ครับดูนาทีด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับวิ่งไปถึงไหนแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมันวูบอีกทีเราก็จะจะหยุดตรงนั้น สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่ะสิบหกนะครับประมาณสิบหกเราเลื่อนไปที่สิบหก สิบเจ็ดก็ได้ครับอ่าสิบเจ็ดอ่ะ สิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อ่ะปล่อยมือปั๊บ สิบเจ็ดจุดศูนย์ นะฮะโอเคเมื่อกี้เราดูว่าปัญหามันมันเริ่มวูบตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดศูนย์ เราก็จะตัดแค่ตรงนี้ ตัดเลยนะครับ ตัดก็แตะที่เครื่องหมายถูกนี้นะครับตัดปั๊บเราจะได้คลิปเพิ่มมาอีกนี่ฮะสิบเจ็ดวินะครับอันกลางนะครับแล้วเราก็เข้าไปเช็คที่กรรไกรอีกรอบหนึ่งนะครับ แตะเลย เช็คฮะทีนี้เราจะตัดหัวตัดท้ายอ่านี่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 เมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าวิใช่ไหม อ่าห้าวินะครับห้าวิเราก็แตะที่ จุดสีเขียวต้นคลิปนะฮะลากมาห้าวิ แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยก็ได้ครับ